就不要为难那个瞎了眼的
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนเสียวเส้นนิดเดียวเจ้าเสียวเส้น วันนี้ยายจะพามาพับ กระดาษเงินกระดาษทอง ทำเป็นกีบสับปะรดนะจ๊ะ
你做了就不要后悔。
พับครึ่งอย่างนี้นะคะ พับครึ่งอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ โอ้ my god
他是不可能交出林春的。
ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เนาะ
是江小姐，就喊林春。
พับมาแบบนี้
是连地行地，我既然已经把人交给了江小姐，怎么可能再要回来？
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นานแล้วไม่ได้ทำ วันนี้มารื้อฟื้นทำก่อน ก็สวยๆนะ จะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เราก็พับเข้า ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้เนาะ มือสอดเข้าข้างใน แล้วก็บีบให้มันเป็นกลีบ
啊，开转去，不是会被抓咩？
แบบนี้ไง
他儿子的武功都勇猛无比，但是任何
แบบนี้
岂不是更难？
เห็นไหม
他武功再好，也不可能刀枪不入。我看好任寒露，不过是显出了人家在上海的影响力，利用他在刀城的威望，
ทำอะไรลูกหืม不要乱小便啊，มาตะพี่ผัว ใครมาแย่งซีนแม่คะ อาใครมาแย่งซีนแม่กะ หนู หนูทำอะไรกันลูก หนูทำอะไรกะ หนูทำอะไรกันลูก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อให้มันเป็นรูปสับปะรดเอาไว้ไหว้ กระดาษทอง อันนี้เขาเรียกกระดาษทอง กิมจั่ว กิมจั่ว เอากิมจั่ว เอากิมจั่วโจ้อ่องไหล เอากิมจั่วโจ้อ่องไหล คือเอากิมจั่วก็คือพับกระดาษทอง กิมจั่ว กิมจั่วก็คือกระดาษทอง ภาษาจีนฮกเกี้ยนจะเรียกกิมจั่ว จีนฮกเกี้ยนแถวบ้านผัวยายเด้อ จะเรียกเอากิมจั่ว พับกระดาษทอง โจ้อ่องไหล โจ้อ่องไหลก็คือไว้ไว้ทำรูปสับปะรดไหว้
慢点才能回来。
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
人钱没呢，我爹还没回来。
แปดอายุ
我去找他，我陪你去。
他爸爸还没回来。
你在家里照顾习惯，等我回来。现在这个时间，火车应该已经出厂了。
这一天总算没有白忙，我一会儿去老家发个电话报平安。
这个是他爸爸。
这不是。
โจโจ要找什么啊？当当你เสร็จแล้วจ้า รอดูคลิปต่อไปว่ายายจะทำ
我果然被关注了。
เสียบ เสียบลงไปยังไงเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้องจ๋ากราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะพี่น้อง
既然你来了，跟他们说要杀要剐，痛快点。云色，你别误会，你现在可以回去了。